สวัสดีครับเพลงครับสำหรับวันนี้จะพามาดูมือถือในฝั่งของ Realme อีกหนึ่งรุ่นนะครับในราคาที่ไม่เกิน 5,000 บาทสำหรับ Realme รุ่นนี้นะครับก็ได้เปิดตัวและวางจำหน่ายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สเปคจะเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันเลยครับ realmeC17 รุ่นนี้นะครับก็เปิดตัวเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2020 ที่ผ่านมาสำหรับจอให้มาเป็น IPS LCD ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอนะครับอยู่ที่ 720 x 1,600 พิกเซล ค่าความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ 270 ppi หน้าจอของรุ่นนี้นะครับเป็นหน้าจอ Punch Hole Display หรือหน้าจอที่มีรูสำหรับกล้องหน้านะครับ ในส่วนของชิปเซ็ต realmeC17 นี้นะครับ ก็เลือกใช้เป็นชิปเซ็ตทางฝั่งของ Qualcomm นั่นก็คือ Snapdragon 460 ซึ่งชิปเซ็ตตัวนี้นะครับเป็นภาคต่อมาจากชิปเซ็ตของ Snapdragon 450 นะครับ นั่นก็คือ Snapdragon 460 ส่วนของชิปเซ็ตรุ่นนี้นะครับเป็นชิปเซ็ตแบบ 8 แกนนะครับ ความเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพนะครับ แรงขึ้นกว่าเดิมถึง 70%นะครับ ความเร็วจะอยู่ที่ 1.8 กิกะเฮิรตซ์สำหรับทางด้านของหน่วยประมวลผลกราฟิกหรือ GPU ใช้เป็น Adreno 610 เราไปดูทางด้านของระบบปฏิบัติการกันบ้างนะครับสำหรับ realmeC17 มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับมาด้วย Realme UI ส่วน RAM นะครับมีให้เลือก 1 ความจุ6 GB และ ROM มีให้เลือก 1 ความจุเช่นกันนะครับ 128 GB แต่สำหรับ realmeC17 นี้นะครับ สามารถเพิ่มการ์ดได้สูงสุดถึง 256 GB และกล้องนะครับก็จัดเต็มมากๆสำหรับรุ่น realmeC17 ให้มาถึง 4 เลนส์ด้วยกัน เลนส์หลักนะครับจะให้ความละเอียดมาที่ 13 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล และเลนส์ depth sensor นะครับ 2 ล้านพิกเซล สำหรับกล้องหน้านะครับให้มาที่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ มาดูทางด้านของบลูทูธกันบ้างนะครับสำหรับรุ่น realmeC17 ให้มาเป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.0 USB รุ่นนี้นะครับ ให้เป็น USB Type C 2.0 มาด้วยนะครับสำหรับ realmeC17 เรียกได้ว่าคุ้มราคามากๆเลย รูหูฟังนะครับให้มาที่ 3.5 มิลลิเมตร แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ และยังรองรับการชาร์จเร็วอีกด้วย 18 วัตต์นะครับ สีมีให้เลือก 2 สีได้แก่ สีเขียวและสีน้ำเงิน ส่วนราคานะครับ เปิดตัวมาอยู่ที่ 4,999 บาท และนี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆนะครับของรุ่น realmeC17 ที่เราได้นำมาฝากกันในคลิปนี้สำหรับใครนะครับที่สนใจในรุ่นนี้ก็ลองไปเล่นแล้วก็ลองไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ และถ้าในคลิปนี้มีข้อมูลอื่นใดผิดพลาดไปนะครับ หรืออธิบายในส่วนไหนผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และหากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ